อยากมีตัวละครเก่งๆ ต้องนี่เลย ร้านบิวปกรณ์ ร้านจำหน่ายตัวละคร map Toilet Tower Defense ไม่ว่าจะเป็น Shield Cameraman อัปเกรด Titan Cinema Man Chef TV Man และตัวอื่นๆอีกเพียบ หรือใครอยากได้ ID ไก่เพชรไก่เงิน ทางร้านก็มีขายนะ มีเพจ Facebook คอยตอบปัญหา สามารถแจ้งปัญหาตรงนี้ได้ บริการดี งานไว หากสนใจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับผมอยู่กับผมดุชพูนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวของ Hunter Cameraman นะครับผม ซึ่งก็เป็นตัว Legendary ตัวใหม่หรือเปล่า ที่ได้จากกิจกรรม New Year Reward นะครับตรงนี้เนาะ เมื่อเราเก็บพลุได้ 20 อันนะครับผมก็จะได้ตัวนี้มา ซึ่งก็จะมารีวิวให้ดูว่ามันเก่งหรือเปล่า แต่ที่ผมได้มาก่อนนี้ต้องขอบคุณคุณ New XD นะครับผมที่ให้ตัวละครนี้มาก่อนเนาะ ซึ่งจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยครับผม อ๋อก่อนจะไปดูในเกมนะครับ ต้องขออภัยเรื่องเสียงภายในเกมด้วยนะครับผม รู้สึกว่าไมค์มีปัญหาเยอะมากๆ แบบมันช็อตเป็น ช็อตแล้วมันช็อตดังเลยแล้วก็มีแบบช็อตหลายช่วงมากจนผมแบบนี่ผมอัดใหม่ประมาณรอบที่2รอบที่3แล้วมั้งในการอัดเปิดคลิปใหม่นะ ส่วนในเกมนี่มันแบบแก้ยากจริงๆครับผมเพราะว่าพอเราพูดนานๆไปอย่างเงี้ยในเกมมันก็แบบจะช็อตเหมือนเดิมก็เลยแบบใช้ทางที่ดีที่สุดในการ เป็นคลิปรีวิวในเกมเนาะโอเคครับผม ก็เดี๋ยวเป็นยังไงก็ไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าครับผม let's go โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม ผมจะขอรีวิวในด่าน hard แล้วกันนะ เพราะว่าด่าน nightmare มันคงจะเกินไปสำหรับตัวนี้เนาะ มา ตัว skip เลยนะผม ใช้เงินวางเริ่มต้น200 บาทนะ ก็ถือว่าโอเคไม่แย่นะครับ เหมือนจะเป็นตัวต้นเกมหรือเปล่านะสำหรับตัวนี้ดูจากสภาพแล้วน่าจะเป็นตัวต้นเกมแล้วก็ เป็นซิงเกิลโอ้วงกว้างมาก ดูดิ ว่าตัวจะตกใจนะผมไม่ได้ดูข้อมูลมาก่อนเลยอ่ะลองกันสิโอ้ถือ sniper เหรอ เฮ้ยเท่จัง Hunter Cameraman ถือเป็น Hunter Rifle นะครับ ค่าวางเริ่มต้น 200 บาท damage เริ่มต้น 300 ระยะ 30 แล้วก็ cooldown 2 วินะครับผม cooldown ค่อนข้างนานนิดหน่อยนะ ผมยิงไหมผม ส่วนเงินอัพขั้นต่อไปใช้เงิน 600 บาทนะ ซึ่งผมก็จะลองดูว่ามันจะต้นเกมได้หรือเปล่าสำหรับตัวนี้ ก็ยิงช้าไปหน่อยนะ damage แรงก็จริงแต่ยิงช้ามาก ตอนวางเลเวล1นะ ดูสิ อันนี้เป็นตัวต้นเกมได้จริงๆเหรอเนี่ย แปะดูดิ ช้ามากอะ ผมรู้สึกว่า2วินี่ค่อนข้างที่จะช้าเกินไปนะ ถึง damage มันจะแรงก็เถอะแต่ว่า2วิเนี่ย ค่อนข้างที่จะช้าจริงๆครับผม เจอตัวไวๆไปนี่น่าจะยิงไม่ทันอะ ต้องรออัพเต็มมาดูว่ามันจะอัพเต็มได้หรือเปล่านะ เงินค่าวางเนี่ยเอาเป็นตัววางตัวแรกได้เลย แต่ว่าดูจากค่าอัพแล้วก็ damage กันจริงอะไรแล้ว ผมรู้สึกว่ามองว่ามันเป็นตัวที่ ไม่ใช่ตัวต้นเกมอะรู้สึกนะ เห็นไหมเนี่ยดูมันหลุดไปดิ ไม่ทันนะผมอย่างนี้นี่อ่ะเดี๋ยวผมจะลองดูว่าอัพขั้นต่อไปจะดีขึ้นมาหรือเปล่านะ ผมยิงไว้ผม แป่ง ปึ้ง โห ปึ้ง ปึ้ง ปุ่ม ดูซิว่าจะเป็นตัวต้นเกมได้หรือเปล่าสำหรับตัวนี้นะ ถ้าเกิดไม่ได้เดี๋ยวผมจะจับมารีวิวอีกทีหนึ่งในการแบบใช้ตัวของ Turkey Speakerman มาเป็นตัวต้นเกมให้แล้วกัน นี่ผมอัพขั้นต่อไปนะครับ damage เพิ่มมาเป็น 750 ระยะ 35 cooldown เหลือ 1.5 นะครับผม ส่วนขั้นต่อไปใช้เงิน 1,200 โอ้โห ก็ ไม่ใช่ตัวต้นเกมเนาะเหมือนเป็นตัว damage กลางเกมมากกว่าตัวนี้ ใช้เงินอัพค่อนข้างที่จะแพงแล้วก็ สภาพแล้วผมยิงช้ามาก damage แรงก็จริงแต่ว่ายิงช้าช้าแบบช้ามากๆเลยสำหรับ 2 วิกับ 1.5 วิเนี่ย นี่ผม ดู มันยิงตัวพวกนี้แรงก็จริงแต่ว่ามัน damage ช้ารู้สึกว่า damage มันช้าเกินไปครับผม มันปล่อยแบบการยิงช้ามากเลย ดูสิ โอ้โห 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 โอ้ โอ้โห <laughs> โอเคผมว่าไม่น่ารอดอะเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเรามันตีบ้านแตกแล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปเอาตัวของ Turkey Speakerman มาช่วยด้วยดีกว่าครับผมโอเค เดี๋ยวเราดูนะงั้นเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมเอาตัว Turkey มาด้วยเลยดีกว่าเนาะ กลับมาแล้วนะครับผมไปหยิบตัวของ Turkey Speakerman มาละ ดูซิว่ามันจะไหวมันจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการอัพแล้วมันจะแรงขึ้นจริงๆไหม โดยที่ผมจะวาง Turkey Speakerman ไปก่อนสักประมาณ2ตัวนะครับแล้วจากนั้นก็จะเก็บเงินเพื่ออัพตัว Hunter อย่างเดียวเลย ระยะเริ่มต้นมาค่อนข้างที่จะไกลนะ เหมือนกับว่าเป็นตัวที่เอาไว้แบบ ปิดตัวหลุดมากกว่าที่เป็นตัวต้นเกมอ่ะผมรู้สึกนะ จากการที่ลองตาแรกเมื่อกี้เหมือนกับว่าเป็นตัวที่เอาไว้วางแถวๆกลางอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดมีตัวหลุดออกมาก็ให้มันสอยไปเพราะ damage เริ่มต้นมันแรงนะ350เลยมั้งเมื่อกี้ใช่ปะ ประมาณ350แล้วก็ค่าวางแค่200 บาทด้วย ค่อนข้างที่จะดีนะ ดีเหรอมันก็ดีแหละแต่ถ้าเกิดว่าแบบถามว่ามัน มีตัวที่ดีกว่าไหมมันก็มีตัวที่ดีกว่า ประมาณเนี้ย เดี๋ยวเรา มาดูกันแบบ เต็มๆดีกว่าว่ามันจะเก่ง จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวรอดูนะ ทีนี้ก็เดี๋ยวผมขอรออัพตัวของ Turkey Speakerman ให้มันเต็มก่อนนะ เป็นตัวละครต้นเกมที่เก่งสุดๆเลยตัวนี้ Turkey Speakerman ตัวละครนิยมที่ถ้าใครไม่มีนี่ถือว่าพลาดมากเลยครับผม เป็นแค่ตัว rare แต่ว่า damage กับ skill และความสามารถโคตร โคตรของโคตรดีอ่ะ ค่าอัพไม่ได้แพงมาก ตีเป็น AOE วางได้ตั้งแต่ต้นเกม เคลียร์มอน เคลียร์อะไรนี่แบบชิวๆโคตรอะ เอาไปต่อยอดได้แบบหลายช่องทางมากสำหรับตัวนี้ อันนี้ผมอัพ ผมว่าเดี๋ยวผมอัพตันแค่ตัวเดียวก็พอละ แล้วเดี๋ยวผมวางตัวของ Hunter Cameraman ไปด้วย เดี๋ยวรอเงินมี900บาทก่อนนะ วางสักแถวไหนดี มันประมาณแถวๆนี้ดีไหม มันเป็นตัวประมาณกลางๆอะเนาะ ก็ไว้ประมาณแถวๆนี้ได้อยู่แหละ น่าจะประมาณแถวๆนี้ได้อยู่ แถวที่ผมวาง น่าจะได้อยู่มั้ง เดี๋ยวค่อยวางนะ ขออัพตัวของ Turkey Speakerman ให้เต็มก่อน โอเค เต็มแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะวางตัวของ Hunter Cameraman ไว้แถวๆตรงนี้เหมือนเดิมครับผม โอเคแล้วกลับมาใหม่เนาะ ใช้เงินวาง 200 บาท damage อยู่ที่ 300 ระยะ 30 แล้วก็ cooldown 2 อัพขั้นต่อไปใช้ 600 บาท damage จะเพิ่มมาอีกเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ตอนนี้เป็นเลเวล 2 นะครับ damage อยู่ที่ 750 ระยะ 35 cooldown 1.5 นะครับ ขั้นต่อไปใช้เงิน 1,200 บาท ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ ปล่อยมันยิงไปผมตรงนี้ ตุ่ม โอ้โห ว่าผมต้องวางเตอร์กี้สัก2ตัวถึงจะพอ เอาโดนพาราไซต์เกาะหัวแล้ว ตัวพาราไซต์เกาะหัวผมตัวนี้ โอเค พออัพไปเลเวล3นะครับ damage อยู่ที่ 1,500 ระยะ 40 แล้วก็ cooldown 1 นะ ขั้นต่อไปใช้ 2,000 นะครับผม ใช้เงิน 2,000 บาท ถึงกี่เลเวลเอ่ย ตัวนี้ 2,000 บาทไม่น่าหายากแล้ว ตอนนี้เริ่มมาถึงกลางเกมแล้วรู้สึกได้เคลียร์มอนได้ไวขึ้น ข้างยิงช้าเนี่ย ดูดิ มันเหมือนจะดีแต่มันก็ไม่ดีนะ เห็นไหม มันยิงค่อนข้างช้า 1 วิอ่ะ โห ไม่มีการ stun ด้วย เหมือนเป็นตัวที่เอามาเก็บตัวหลุดนั่นแหละ ระยะค่อนข้างไกลอยู่แต่ว่า โอเคแล้วผม โอ้ยังมีขั้นต่อไปอยู่แฮะ ในเลเวล 4 ตอนนี้ damage 2,500 ระยะ 60 แล้วก็ cooldown 1 ขั้นต่อไประยะบอกอีก 20 เป็นระยะ 80 เหรอ โห 80 ที่ซูมถึงประมาณแถวๆนี้เลยปะเนี่ย แถวเนี้ย 80 อะ แต่ว่าก็ยัง cooldown 1 เหมือนเดิม damage จะเพิ่มเป็น 5,000 ดูดิ อ๋อ ใช้เงิน 4,000 ในการอัพเลยนะ อัพแพงมากตีเป้าหมายเดี่ยวแล้วก็ยิงโคตรช้า ต้องบอกเลยว่า เป็นตัวที่จะบอกว่าเป็นตัวเก็บตัวหลุดก็ไม่ได้เพราะว่า ถ้าเรื่องการใช้ตัวเก็บตัวหลุดเนี่ยเราใช้เป็นตัว Secret Agent น่าจะดีกว่า สุดแล้วตัวนี้นี่คือเป็นตัวอะไรเอามาประดับเท่ๆเหรอ <laughs> เดี๋ยวรออัพตอน 4,000 แล้วกันอาจจะมีระดับได้เพิ่มมากกว่านี้อีกก็ได้เนาะใครจะไปรู้ เดี๋ยวรอ 4,000 แล้วกันตอนนี้นะครับ บอกเลยว่านี่ถ้าเกิดไม่มีเตอร์กี้นี่ใช้ยากนะตัวเนี้ยต้องมีตัวเงินแล้วก็ตัวเตอร์กี้ ช่วยถึงจะสามารถแบบดึงประสิทธิภาพออกมาได้สูงสุด ดูสิ คือแบบมันยิงช้ามากๆถึง damage มันจะ 2,500 ก็เถอะแต่มันยิงช้าโคตร ดู เดี๋ยวรอ 4,000 บาทนะครับผมโอ้โหโดนพาราไซต์เกาะหัว2ตัวติด แย่แล้วครับ ยิงไปยิงไป 4,000 นะครับผม โอเคตันที่เลเวล5นะครับ damage 5,000 ระยะ80 cooldown 1นะ damage 5,000 ก็ค่อนข้างปกติ สำหรับตัว regen นะอาจจะมากกว่าบางตัวนิดหน่อยแต่มีจุดเด่นก็คือเรื่องระยะ สมกับเป็นตัว hunter ที่ใช้ sniper นะครับผมประมาณนี้เรื่องระยะถ้าวางไว้ประมาณแถวๆตรงกลางนี้อาจจะคุมได้หมดตั้งแต่ตรงนี้ ถึงตรงฝั่งนี้เลยนะ อ่ะถ้าผมจะลองวางไว้แถวๆตรงกลางนี้ดู คิดว่าน่าจะพอหรือเปล่าแถวตรงนี้อ่ะ เนี่ยผมจะอัพไปนะ ตายละจะโดนวาคุ้มปราบเซียนตีก่อนหรือเปล่าเนี่ย พอมันช่วยๆกันยิงมันก็ดูแรงขึ้นมาเยอะนะ แต่ก็โดนหลับง่ายอยู่ดิ ยิงมันยิงมัน ไหวปะนี่ เอาละเริ่มพอโดนมันมาเยอะๆก็น่าจะไม่ไหวยิงไม่ค่อยไหว โดนหลับตรงนี้โดนแถวนี้โดนหลับเยอะมากด้วย ผมจะลองดูว่าวางแถวๆนี้มันจะคุมได้หมดเลยไหมนะเดี๋ยวอีกขั้นหนึ่งครับผม อีกขั้นหนึ่งก็คือเลเวล นี่เนาะ 8,000 บาทเนาะโอ้จะทันได้เลเวลอีกเลเวลหนึ่งก่อนไหมเนี่ยแป๊บหนึ่งนะแป๊บนึงนะขออนุญาตวางตัวพวกนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวขอวางตัวเตอร์กี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะ อันนี้นะค่อยไปอัพมันต่อนะครับผม เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวตัวบอสหลุดไปนี่เดี๋ยวก็ยุ่งเลย มันวางเตอร์กี้เพิ่มไปสักประมาณ 2-3 ตัวตรงนี้แล้วกัน โอเคประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็รอเอาตัวนี้เพิ่มสักตัวหนึ่ง น่าจะพอแล้วผมตรงนี้เดี๋ยวก็รอเงิน 4,000 บาทเนาะ ว่าเจอกี้3ตัวจะเคลียร์บอสได้แบบชิวๆ ผมลดมันเหลือสักประมาณ2ตัวดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมวางตรงข้างหน้าตรงนี้เพิ่มอีกสักตัวนึง แบบนี้นะ ต้องอัพให้ตันนะผม อันนี้ยังไงก็ต้องวางเตอร์กี้ให้ช่วยเคลียร์ก่อนไม่งั้นนี่เคลียร์ไม่ไหวแน่ เตอร์กี้แบบลำบากใจเลย มันยิงไปผมตัวนี้มันยิงไปยิงไปอย่างนี้นะ เตอร์กี้ยังเอาไม่อยู่ผมตัวนั้น จะถึงจะได้หรือเปล่าวะเดี๋ยวผมวางเตอร์กี้สักตัวหนึ่งแถวนี้แล้วกันเพื่อป้องกันนะ โอ้โห โอเคได้อยู่ได้อยู่ มีตัวเครื่องบินด้วยเดี๋ยวเราจะรอ ฆ่าตัวเครื่องบินก่อนนะ โอเคละเดี๋ยวผมจะขายตัวนี้ทิ้ง อ่ะอัพขั้นต่อไปปุ๊บที่เลเวล5จริงๆด้วยวางไว้ตรงนี้นะครับผมคุมตรงนี้ได้เลย คุมข้างหน้าได้หมด แล้วก็คุมข้างหลังได้เหมือนกันก็คือวางตรงเนี้ยวางตรง กระสอบปูนตรงเนี้ยสามารถยิงได้ทั้ง map เลยนะครับผมสำหรับตัวของ Hunter Camera ระยะมันไกลจริงนะแต่ว่าเรื่องความคุ้มค่าในการใช้งานจะหยิบมาใช้งานอย่างเงี้ย ระยะไกลไปแต่ว่า damage มันแรงแหละแต่มันยิงออกช้า damage ต่อวิมันช้าแล้วกว่าแบบเจอมอนไวๆอย่างเงี้ยจะเอาอะไรไปสู้ ก็เป็น Legend ก็ จะบอกว่าแบบเป็นตัวแจกฟรีที่จะให้ผู้เล่นใหม่มาเล่นก็ยังใช้ยากเลยเพราะว่าใช้เงินอัพค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันใช้เงินเยอะยังไงนะครับผมจะวางเพิ่มอีกหนึ่งตัวเนาะก็คือใช้ตัวเนี้ย200 บาทใช่ไหม อัพขั้นต่อไปใช้600เป็น800 800บวก 1,200 เป็น 2,000 2,000บวก 2,000 เป็น 4,000 4,000บวกอีก 4,000 เป็น 8,000 เลยนะ เงิน 8,000 อัพ Legend อย่างเงี้ยตัวเดียวอ่ะเอาสามารถเอาไปอัพตัวของ UTC ได้ถึงเลเวลประมาณเลเวล4เลเวล5ได้เลยนะน่าจะประมาณเลเวล4เนาะ มันแบบ น่าที่จะแพงแล้วเห็นไหมเป็น 4,000 4,000บวก 4,000 เป็น 8,000 อัพค่อนข้างที่จะแพงมากแล้วก็ตีเป็นเป้าหมายเดี่ยว ระยะไกล เสียดายเนี่ยผมเสียดายตรงค่าอัพมันนี่แหละ กับการยิงของมันมันค่อนข้างที่ยิงช้าเลย ถ้าเรื่องคะแนนการใช้งานเนี่ยผมอาจจะให้สักประมาณ 3-4 เต็ม 10อะแต่ถ้าเรื่องคะแนนความเท่เนี่ยผมก็ให้สักประมาณ 7-8 เลยเพราะผมเป็นคนที่ชอบ พวกเกี่ยวกับปืน sniper แล้วมันเท่ดี นี่ครับผม ประมาณนี้เนาะสุดท้ายก็คือไม่พ้นตัวของ Turkey Speakerman มาเก็บงานอยู่ดีแต่ก็ทำให้รู้แล้วว่า มันระยะค่อนข้างที่จะไกลนะครับผมไม่แน่อนาคตอาจจะมี mythic ตัวละครที่ระยะขนาดนี้ก็ได้นะดูสิ คุมตั้งแต่ตรงเนี้ย หมดเลยนะคุมทั้ง map อะจนถึงตรงเนี้ยเลย เนี่ย คุมหมดเลยจริงๆตัวของ Hunter Cameraman ไกลมากระยะ 80 น่าจะเป็นตัวที่มีระยะไกลที่สุดในเกมตัวนี้หรอปะเท่าที่ผมรู้นะ เพราะตัวของไอตัว UTC ก็ระยะอยู่ที่ประมาณ 60 กว่าเกือบ70 เองไม่ใช่เหรอ โอเคเนาะ ถ้าใครที่แบบรู้รายละเอียดมากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ งั้นก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมชวนเพื่อนมาติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบาย ไว้เจอกัน